สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็ไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วนะครับเพื่อสะดวกรวดเร็วในการดูดวงนะครับต้องขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะสำหรับชาวพฤษภนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่สามเหรียญ สามเหรียญหมายถึงตัวคุณเองนะครับในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมกรามีโอกาสที่จะมีการติดต่อมีการสื่อสารกับบุคคลอื่นนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมีคนไปไปมามาหาสู่กับตัวคุณมากขึ้นมีโอกาสในลักษณะของการสร้างเงินสร้างรายได้นะครับมีโอกาสที่จะมีคนมาชักจูงให้กับตัวคุณนะครับไปทำงานหรือมาร่วมหุ้นลงทุนสิ่งต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางคนอาจจะให้โอกาสกับตัวคุณก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยสามเหรียญมันเป็นลักษณะของการที่มีผลประโยชน์ร่วมก็ได้หรือมีคนมาให้โอกาสกับตัวคุณก็ดีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภค่อนข้างมีนะเมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยชี้แนะแนวทางแนะนำนะครับให้กับตัวคุณเหมือนกันเนาะบางทีอาจจะมีคนมาให้โอกาสเห็นศักยภาพของเราบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาแบบเข้าตาเราอะไม่ใช่สิเหมือนเราอะเข้าตาเขาทำให้เขาอะต้องการได้เราไปลงทุนร่วมก็ได้ข้อที่หนึ่งหรืออยากจะไว้ใจให้คุณทำงานให้กับเขาก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสในสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับหรือบางคนอาจจะมีไอเดียมีความคิดกับในเรื่องของการต่อยอดการงานการลงทุนที่มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้เอ่อพูดถึงเรื่องการเรียนนิดนึง สำหรับน้องๆนักศึกษานะครับใครที่อยากจะเรียนใครที่อยากจะศึกษาเนี่ยค่อนข้างเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยมีไพ่ของการเรียนต่อสองใบนะครับไพ่ของการเรียนรู้ไพ่ของการแสวงหาไพ่ของการแบบต่อยอดในเรื่องของความรู้ที่ดีนะครับแล้วจะมีโอกาสของความสำเร็จจากไพ่สี่ไม้ด้วย ดังนั้นเนี่ยน้องๆนักศึกษาใครที่อยากจะไปสอบชิงทุนไปเรียนต่อนะครับต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะครับในที่ดีๆหรือการแข่งขันเนี่ยมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับมีไอเดียมีความคิดต่างๆมีจินตนาการมีความรู้ความสามารถที่จะแบบเติบโตนะครับแล้วก็เรียนต่อได้ประสบความสำเร็จแข่งขันก็มีโอกาสที่จะชนะได้เหมือนกันเพราะมีไพ่สี่ไม้ด้วยนะครับแต่ไม่ได้การันตีทุกคนนะเพราะว่าดวงของแต่ละคนที่ไปสอบแข่งขันเนี่ยมันอาจจะมีคนที่มีดวงดีกว่าเราก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคือมีโอกาสได้แหละแต่ เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเราได้ที่เท่าไหร่ยังไงแต่ว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่ามันมีไพ่สี่ไม้ขึ้นมาแปลว่ามีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะตรงนี้หรือมีโอกาสที่จะเลื่อน ในลักษณะของตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆรวมไปถึงในลักษณะของการที่มีการสอบวัดทุกอย่างนั้นผ่านนั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้เพราะว่าไพ่สี่ สี่ไม้มาปรากฏ อิทธิพลของไพ่ The Hierophant แล้วก็ไพ่ Hermit ยังหมายถึงว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานนะครับใครที่ทำงานเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนได้จากไพ่ The Hierophant นะครับแปลว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับคำแนะนำนะครับประมาณนี้เลยหรือถ้าเกิดเรามีปัญหามีอุปสรรคเราลองไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูเขาจะหาทางออกให้กับตัวคุณได้สังเกตดูว่าหน้าไพ่เนี่ยเป็นไพ่พระสังฆราชแปลว่าผู้ใจดีตามจริงเป็นราศีขึ้นราศีพฤษภนะเออนะครับแปลว่าตัวเราเองก็ได้ที่จะแปลว่าเราไปให้การแก้ปัญหาให้กับคนอื่นก็ได้นะครับเพราะว่ามีพระสังฆราชคนนี้มีกุญแจเห็นไหมครับแล้วมีศิษย์สองคนที่มาขอคำชี้แนะนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะไปขอคำชี้แนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือ อาจจะมีคนมาขอคำชี้แนะจากคุณก็ได้เพราะไพ่นี้เป็นไพ่ราศีพฤษภเช่นกันดังนั้นเนี่ยมีโอกาสทั้งสองอย่างเลยนะครับต่อการที่จะได้รับการช่วยเหลือดูแลแล้วก็ การแบบเขาเรียกว่าผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้แก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้ถามว่าแล้วเราจะมีปัญหาไหมในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เนื่องจากมี Five of Swords เกิดขึ้น และมี Nine of Swords เกิดขึ้น อาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งบ้างกับคนในองค์กรนะครับประมาณนี้เพราะว่าอิทธิพลของไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยเป็นไพ่วัยกลางคนเราอาจจะมีปัญหากับคนวัยกลางคนเกิดขึ้นและมีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้บ้างถึงแม้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวเราแต่เราก็ต้องทำตัวให้ดูน่านับถือน่าเอ็นดูนะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งนะแล้วคุณจะได้รับคำแนะนำแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่จากไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีพระสังฆราชเนี้ยยังหมายถึงเป็นตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันเราอาจจะมีความคิดมีสติปัญญามีความคิดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดีเพราะไพ่จิตใต้สำนึกคือสเตนด้วย Strength หมายถึงการควบคุมอุปสรรคปัญหาต่างๆ คือปัญหาเรามาเนี่ยเราจัดการแก้ไขได้แน่นอน ราศีพฤษภลัคนาพฤษภแถมยังขึ้นไพ่หนึ่งดาบ แปลว่าชัยชนะความสำเร็จเข้าข้างคุณแหละ อืม ดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภเนี่ยดีมากๆเลย ถ้าเราจะมีปัญหาเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ แต่อย่ามีดีกว่านะครับ เพราะว่ามันคือปัญหาทาง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันแบบอยู่เฉยๆดีกว่าเนาะ ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นจริงๆ เราก็จะแก้ไขได้ แต่ถ้าเกิดหรือขอคำแนะนำจากคนอื่นได้ แต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหากับคนรอบข้าง มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะครับ มีความอึดอัดใจบ้างอะไรประมาณนี้ ก็พยายามดาวสติอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าปัญหาต่างๆเนี้ยอาจจะทำให้ตัวคุณต้องพักงานเกิดขึ้นจาก Four of Swords เกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน บางทีเราอาจจะถูกพักงาน หรือตัวเราเองแหละที่ต้องขอพักงานเองก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะมีการบาดเจ็บล้มป่วยเกิดขึ้นได้บ้างจากไพ่ Four of Swords นะครับ แต่ถามว่ามันร้ายแรงไหม ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากหรอก แต่มันเป็นลักษณะของการที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ บางคนอาจจะมีโรคออฟฟิศซินโดรมเกิดขึ้น ปวดหลังปวดเอวนะครับ ปวดกระดูก ปวดข้อต่างๆ หรือมีลักษณะของการที่มีการบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆในการเฉี่ยวชนกับอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะเตะโต๊ะชนโต๊ะชนตู้แบบเนี้ยเกิดขึ้นได้นะครับ หรือมีปากเสียงมีการทะเลาะกับคนในที่ทำงานจนต้องพักงานบ้าง ก็อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้นต้องพยายาม ใจเย็นๆ ถี่ถ้วน รอจังหวะ รอโอกาสสักนิดหนึ่งนะครับ ปัญหาของบุคคลเนี่ยมันมีทุกที่ทุกเวลา ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องจัดการปัญหาด้วยสติ ความคิดแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ไพ่พระสังฆราชเนี่ยมีความเหมือนและมีความต่างจากไพ่ Hermit นิดนึง ไพ่ Hermit กับไพ่พระสังฆราชคือมีความต่างกันตรงที่ว่า ไพ่พระสังฆราชเนี่ยแปลว่าจะ open เปิดรับให้คนเข้ามาติดต่อให้มีคนเข้ามาสนทนา แต่ Hermit นี่คือปลีกวิเวกเลยไปอยู่บนยอดเขาทำสมาธิด้วยตัวเองนะครับ ตกผลึกด้วยความคิดการตัดสินใจด้วยตัวเอง อันนี้มันก็เป็นในสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีปัญหามีความขัดแย้ง ปลีกวิเวกไปนิดนึง แล้วค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆจัดแจงกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วเราเรียนรู้มัน ปรับมันนะครับ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Hermit คือแสงสว่าง เห็นไหมครับ ไพ่ฤาษีที่ถือตะเกียง ตะเกียงมันหมายถึงแสงสว่างที่จะนำพา ความรู้ความสามารถไปสู่ตัวคุณหรือแปลว่าการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของความรู้ศักยภาพใครที่นำวุฒินะครับหรือนำอะไรที่มันเป็นความรู้เนี่ยมาต่อยอดในเรื่องของการงานมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้จากไพ่สี่ไม้เหมือนกันเนาะสี่ไม้หมายถึงการเติบโตการพัฒนาความมั่นคงกับในเรื่องของการงานการศึกษาตรงนี้ประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปช้าๆได้พระสองเล่มงามนะครับดังนั้นการงานมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสที่จะมีชัยชนะความสำเร็จแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งนะครับอย่างที่บอกมีหนึ่งดาบแปลว่าคือสิ่งที่คุณสู้มา ในลักษณะของทั้งปีมาแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้จากไพ่หนึ่งดาบนั่นเองและสี่ไม้ก็คือความมั่นคงกับในเรื่องของการงานนั่นเองก็จะมีตรงเนี้ยที่ดีได้เช่นกันนะครับส่วนใครทำงานประจำเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะมีโอกาสมีคนมาชักจูงนะครับให้ไปทำงานหรือร่วมหุ้นลงทุนต่างๆก็ได้ก็จะได้ลักษณะของการงานที่ประสบความสำเร็จที่ดีการค้าการลงทุนจะมีคนมา ซื้อเรานะครับหรือมาดิวกับเรามากขึ้นเช่น คุณจะได้ลูกค้านะครับที่มาให้โอกาสมาซื้อของร้านเรามาอุดหนุนร้านเรามากขึ้นประมาณนี้นะครับทำให้เราสามารถมียอดค้านะครับการลงทุนนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นใครที่ทำงานเป็นนายหน้าต่างๆเนี่ยเราจะไปเจรจาไป ต่อรองกับเขาเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จนะครับได้ยอดนะครับประมาณนี้เหมือนกันเนาะหรือใครทำงานประจำก็สามารถที่จะปิดจ็อบดีลงานต่างๆนั้นสำเร็จมากขึ้นได้รับผลตอบแทนต่างๆนะครับที่ดีหรือบางคนอาจจะทำงานในลักษณะของการได้ รับโบนัสนะครับหรือ โอ ที ต่างๆก็จะดีมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของ การเงินเนาะ อิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยขึ้นมาเป็นเพียงใบเดียวคือไพ่สามเหรียญนั่นแหละแสดงว่าการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างอยู่ตัวในระดับหนึ่งนะเออรายได้ค่อนข้างโอเคนะถึงแม้มันจะเป็นแค่สามเหรียญแต่สามเหรียญเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเทียบเท่ากับเจ็ดเหรียญเลยทีเดียวมันแปลว่าการเงินที่ค่อนข้างแบบมีเอ่อการเงินที่ไหลสะพัดเข้ามาแบบฟลุกๆเข้ามาแบบดีเลยเพราะว่าอะไรครับมีคนมาว่าจ้างเรามากขึ้นถ้าเกิดเราทำงานในเรื่องของงานบริการแต่ถ้าเกิดในลักษณะของการขายของก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะครับมีลูกค้าเข้ามาแวะเวียนมากขึ้นนั่นเองนะครับเหมือนมีคนแบบ เข้าตากรรมการน่ะเราทำงานนะครับเหมือนหน้าไพ่เนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังทำงานจิตรกรรมนะครับในเรื่องของผลงานสิ่งต่างๆแล้วมีคนมาให้โอกาสเห็นไหมครับมีสองคนนี้มาให้โอกาสในการที่จะมาว่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือมีการตกลงดูงานต่างๆนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้น ใครที่รอในลักษณะของการเงินในสินทรัพย์ในการยื่นสินทรัพย์ต่างๆกับธนาคารก็มีโอกาสที่จะกู้เงิน สร้างบ้านสร้างหลักปักฐานประสบความสำเร็จได้จากไพ่สรุปนั่นเองนะครับ ใครที่มีปัญหาอย่างที่บอกว่าคุณจะแก้ไขได้และประสบความสำเร็จได้จากไพ่สเตนนะครับถ้าคุณไม่ยอมแพ้เนาะ ทีนี้เรามาดูโชคลาภของชาวพฤษภลัคนาพฤษภกันบ้างว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ขอไพ่ให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้โอ้ขึ้นมาพร้อมกันเลยห้าดาบข้างๆกัน เด็กถือถ้วยนะครับไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ เจ็ดไม้ อ๋อโอเคครับคือ คุณอาจจะมีโอกาสของสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาสิ่งที่คุณนั้นต้องการมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายถ้าคุณจะไปเอ่อเก็งกำไรกับการค้าการลงทุนสิ่งต่างๆก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ mindset นิดหนึ่งเนาะกับความพยายาม คือในช่วงของเดือนนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความพยายามกับลาภผลรายได้สิ่งต่างๆแล้วมันจะมีข่าวดีเข้ามาบ้างนะครับแต่ข่าวดีนี้อาจจะเป็นข่าวดีที่เป็นแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันแบบดีต่อใจกับคุณบ้าง หลังจากที่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกหนักกับการแบกภาระในลักษณะของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายแต่คุณจะสามารถที่จะมีอะไรที่มันเป็นแบบข่าวดีเข้ามาแล้วนะครับประมาณนี้จากไพ่เด็กถือถ้วยนั่นเองอาจจะมีข่าวดีเข้ามาแบบแสงสว่างปลายอุโมงค์ประมาณนี้ใครที่กำลังลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเช่นการลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงิน เช่นคริปโตเคอเรนซีนะครับในเรื่องของเอ่อกองทุนรวมแล้วก็ในเรื่องของหุ้นแบบเนี้ยนะครับเราอาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามนิดนึงแต่อย่าเชื่อมั่นตัวเองจนเกินไปอย่า all in ตัวเองมากจนเกินไปเพราะผลตอบแทนต่างๆมันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแต่มันก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาแล้วทำให้ผลประกอบการของคุณนั้นเริ่มมีข่าวดีอาจจะเริ่มมีกำไรปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับแต่อย่าเชื่อตัวเองมากจนเกินไปเพราะว่าไพ่ห้าดาบแปลว่าถ้าเรายังดื้อดึงดันที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แบบ มากจนเกินไปอ่ะเกินขอบเขตบางทีอาจจะทำให้ตัวเราขาดทุนได้นะครับกับการลงทุนส่วนลาภลอยก็พอมีโอกาสบ้างนะครับคนที่จะให้โอกาสและเลข ที่ดีกับตัวคุณน่าจะเป็นโชคลาภกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับโดยเฉพาะราศีกรกฎพิจิกมีราศีธาตุน้ำนะครับมีโอกาสที่จะได้เลขเด่นนำโชคกับคนที่เป็นบริวารหรือว่าบุตรของคุณก็ได้เช่นกันคนที่อายุน้อยกว่าตัวคุณจะพาเอ่อนำมาซึ่งลาภผลตรงนี้ในเรื่องของเลขเด่นรางวัลต่างๆนะครับประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ